สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆทท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่รัตดานะครับ คุณแม่รัตดาเพิ่นว่ามีผีมากระซิบนะครับ จะเป็นตัวใดนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับ เด้อก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณ นิวพาโชคและน้องพารวยนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆ มาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้อครับท่านผู้ชม ไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภกับแม่รัตดานำกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
บรรยากาศสด ๆเลยนะคะ
โอ้ยนานเนาะ
วันนี้แอดมินเดินมาถึงบ้านแม่ครูระดาเนาะ
ใช่ค่ะ
กับมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่ามินิวน้องนิวต้องตามแม่ครูตลอดนะ บางบางท่านก็พลาดไปกันหลายท่านเลยครับแม่งวดที่ผ่านมา
นั่นแหละ
หกหกห้า
ใช่ไม่ได้กระดูกเนาะ
อืมครับ แต่ผมมันกระดกหกหกห้าอยู่แม่ในช่อง แต่ว่าเหตุผลที่ว่าพลาดก็คือว่า FC ไม่ได้ดู
โอ
พากันดูแต่พากันดูแต่อันต่องวด
้ ไอหกสาม
ครับพากันดูแต่สามหกหกสาม
ใช่เลยลูก
ครับ แต่ว่าก็มีท่านผู้ชมนี่ได้หลายคนเหมือนกันใช่ไหมครับแม่ ครับ FC ก็โทรหาเยอะอยู่เนาะ
ใช่เขาก็ใช่ บางคนก็ไม่ได้กลับหัวกลับหาง บางคนก็ว่าอั้นซื้อไม่ได้ได้สิบบาทยี่สิบอย่างนี้นะเนาะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะงวดนี้ก็สู้ใหม่เนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับอืม
จ้ะ
ก็สุดแล้วแต่บุญแต่กรรมของ FC แต่ละท่านเนาะแม่เนาะ
ใช่แล้วแต่ดวงจ้ะเนาะ
ครับ อืม ครับ อืม ปู่ย่าที่เห็นอยู่ด้านข้างนั้น อันนั้นใครเป็นคนซื้อมาถวายครับแม่
ปู่เทพอย่างนี้แม่พาปู่เทพเดินทางมาเมื่อวาน
โอ้ ครับ
ทีนี้ก็ว่าซื้อธูปแบบไหนแม่ก็ไม่เทียนแบบเทียนเทียนใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แม่ก็ไม่เคยได้รู้ก็เลยพาปู่เทพขับรถไปเมือง ทีนี้ไปเห็นองค์ปู่นี่
อืม
ไม่รู้นะปู่เทพว่า เอาไปเลยแม่ครูปู่เทพยกขึ้นรถเลย
อ๋อครับ
ก็นี่แหละเป็นบารมีเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละ พูดไม่ได้หรอกน้ำตาจะไหลจ้ะ
อืม ครับ อ๋อ มัน คือว่า เห คุณแม่เห็นปั๊บ รู้สึกถูกใจเลยใช่ไหม?
ถูกใจเลยปู่เทพก็เลยว่าเอาขึ้นรถเลยแม่ครูได้เอาไปบวงสรวงพร้อมเลยพรุ่งนี้บวงสรวงนะทีแรกว่า
อ๋อ อืมครับ อืม
ไหว้น้อยๆแต่เป็นเป็นบวงสรวงเลย
บวง บวงสรวงวันที่ 10 นี้ใช่ไหมครับแม่?
ใช่ค่ะ
อืม ครับ
แล้วแม่ก็จะรำบวงสรวง
ก็ อืมครับ เหมือนปู่ท่าน
แล้วก็มีมีเอ่อ FC อยู่กทมเนาะ
อืม
จะมารำบวงสรวงเขาเป็นระดับอาจารย์เนาะ
ครับ โอ้
อ๋
ครับ
นั่นเลยจ้ะ
อค่ะ
มาร่วมในพิธีครับ
ใช่ค่ะ
อืม ครับ จำได้เนาะแม่เนาะ รอบนั้นตั้งเต็นท์ ตั้งเต็นท์แค่อันเดียว วันนี้อ๋อ 2
สองวันนี้สิบ
วันนี้ 10 <laughs> เยอะมากเลยนะครับผม แล้วคุณแม่ก็บอกว่าจะจุดประทัดด้วยจำได้เลยวันนั้น ที่ว่าแอดมินมาถ่ายเนาะ
ปู่ปู่เทพว่ายังไม่ให้จุด
อ๋อ
อื อืมครับ
ค่ะ
ปู่เทพว่าอย่าเพิ่งจุดเลย ปู่เทพแกมีเซนส์อยู่เนาะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ๆ
ปู่เทพว่าให้ได้บ้านหลังโตก่อนเนาะ
อื
ถึงค่อยจุดแบบอลังเลยแบบ
ม
ค่ะ
โอ
ให้นั่นไป้เลยอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับแม่เนาะ
ทำให้แต่ตอนนี้ปู่เทพว่ายังไม่จุดนะแม่ครูนัดดา
ครับ ครับผม ก็เชื่อครูบาอาจารย์ดีกว่าเนาะแม่เนาะ
จ้า ใช่จ้าทำไงก็ต้องเชื่อปู่ครูบาอาจารย์จ้ะ
อืม ครับ
เพราะว่าท่านคือพ่อคนหนึ่งเนาะ
แล้ว ค่ะ
ครับ ครับ อืมทีนี้
พรุ่งนี้นี่คุณแม่จะทำพิธีข้างล่างใช่ไหมคะ?
ทำข้างล่างลำข้างล่างจ้ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
แต่ทางนี้ก็จะมีผลไม้วาง
อ๋อครับ
ข้างล่างแล้วก็ปูแปดศอกอย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ ๆ ๆ คือว่าต้องทำข้างล่างเลยเนาะแม่เนาะ เพราะว่าอั่น
ใช่ค่ะลูก
แขกมาเยอะ
แขกมาเยอะจ้ะก็นี่ไงโต๊ะเตียงก็วางให้เขาจับผ้าอะไรแล้วจ้ะพ่อพ่อแม่แม่
ครับ ครับ
FC ค่ะ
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 อืม
กราบสักการะพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะกราบสวัสดี
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่ได้มีปัจจัยช่วยแม่ครูเนาะ
ครับ
จ้ะใครที่ศรัทธาก็หลั่งเข้ามาอีกก็ได้เนาะเพราะว่าอาหารการกินเนาะมันก็ว่า FC มาเยอะ
ครับ
FC ท่านใด พ่อพ่อแม่แม่อยากมาร่วมก็มาได้นะจ๊ะ
ครับผม
วันที่สิบนะคะ
อืม ครับ
ช่วงเช้าตั้งแต่แปดโมงเป็นต้นไปนั่นแหละจ้ะ
อืม 8 โมงเป็นต้นไปเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วย FC ท่านไหนอยากจะมาร่วมงานพิธี
ใช่ค่ะ
อืม ครับผม
มีปัจจัยอะไรก็เนาะมาร่วม
ครับ ร่วม ร่วมบุญกันเนาะแม่เนาะ
ร่วมบุญค่ะ
ค่ะ
อืม เพราะว่า อั่น ชาวบ้าน
ก็เชิญร่วมได้นะคะ
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรคุณแม่ให้นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม อืม แล้วก็ชาวบ้านแถวนี้นี่ก็มากันเยอะเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่าแถวนี้นี่รู้กันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับแนวทางของคุณแม่
เมื่อเช้า เอ่อมาช่วยยกเต็นท์คนเยอะมาก ก็ทำกับข้าวให้เขากิทานเนาะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ใช่ เช้ามาเลยมาตั้งแต่มืดมืดน่ะ คือเขาเมตตาเขาสงสารแม่ครูเนาะ
ครับ อืม ครับผม
ตัวคนเดียวหันซ้ายหันขวาเนาะเ
ครับ
ค่ะ
ขาได้ยินงั้นเขาก็มาระดมกำลังกันใช่จ้ะ
อืมครับ ไม่แน่อาจจะเจอ
ขอบคุณ
ครับ
ญาติธรรมทุกท่านที่ได้มาช่วยยกเต็นท์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณไปทางช่อง YouTube เนาะค่ะ
ครับ
ของลูกนิวพารวย ลูกน้องพารวยแม่ดวงพารวยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม ไม่แน่อาจ
พ่อพ่อแม่แม่ FC อยากมาร่วมงานบวงสรวง
ครับ
ในวันที่สิบก็อัญเชิญมาได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ
ครับ ครับแม่
ถึงบ้านเล็กๆเนาะ
ครับ
ก็เนาะอย่ารังเกียจเนาะ
ครับผม
ให้เมตตาให้ศรัทธา
ครับ
ให้รักแม่ครู
ครับ อืม
คนนี้ไปนานๆนะจ๊ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ศรัทธากันไปนาน ๆ เนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยกัน
ไปด้วยกันจ้ะ
ครับจะผิดจะถูกก็ขอให้อยู่ด้วยกันเนาะแม่เนาะ
จะผิดจะถูกใช่ค่ะ
แต่ว่าแนวทางของแม่นี่ 3 งวดติดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้เป็นงวดที่
อืม
4 นะคะท่านผู้ชม
งวดนี้เป็นงวดที่ 4
ค่ะ
ไม่แน่ปู่ท่านอาจจะให้เปิดให้สร้างแล้วก็ได้เนาะแม่เนาะ
ใช่
ปู่ท่านเปิดทางให้แล้วนะครับผม
ใช่
ทำไมคุณแม่ถึงว่าจะทำพิธีเป็นวันพฤหัสวันที่ 10 ครับแม่
ก็ได้เลิกษ์ได้ยาม ถือว่าวันวันพฤหัสวันที่สิบวันพระ
อ๋อ
ถือว่าเป็นวันดี
เป็นวันดี
เก้าดีสิบดีค่ะ
อ๋อครับ
แม่ถือแบบนี้วันพฤหัสบดีก็มีแต่สิ่งดีๆ
อืมครับ
วันพระก็ดีอย่างนี้นะคะ
ครับ อืม ซ้ำเติมไหมครับแม่
ฝันจ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ ขออนุญาตถามความฝันหน่อยครับแม่ฝันในลักษณะไหนครับ?
ก็ฝันว่าเสียงปู่นั่นแหละ
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม ฝันคล้าย ๆ กับงวดก่อนที่บอก 995 665 ใช่ไหมครับแม่?
ใช่ค่ะนี่คือห้าหนึ่งแม่บอกไปเลยจ้ะ
อ๋อ
ห้า
อืม
ครับ
หนึ่ง
ค่ะ
ผม
เสียงแก่ห้าหนึ่งอย่างนี้นะ
ยังไง ยังไงนะครับแม่?
ห้าหนึ่ง
อุ๊ย เสียงสั่นด้วยใช่ไหม
อ๋อครับผม
ใช
คะแม่?
่
อืม
ก็ไม่รู้ยังไงเนาะแต่ว่าเราวันที่สิบเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
นั่นแหละจ้ะ
อันนี้เป็น
เหมือนงวดก่อนก็เนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขทูบไม่มาก็โค้งสุดท้าย
ครับแม่
จ้ะ
อืม ก็คือว่าในลักษณะที่ปู่ท่านมาบอกเนี่ย กระซิบคล้าย ๆ กับของโค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วใช่ไหมแม่?
ใช่ค่ะ
งวดก่อนก็
ห้าหนึ่งก็คือทะเบียนรถเนาะไม่ออกงวดก่อนเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
นั่นแหละจ้ะ
อืม ครับ เหมือน
ห้าหนึ่งก็ก็เป็นห้าเจ็ดกระดกด้วยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ครับแม่ครับ
จะฝากไปห้าเจ็ดด้วยนะ
ครับ 5157 เนาะแม่เนาะ
ห้าเจ็ดก็เคยเห็นกับไข่พญานาค พูดตรงๆเถอะจ้ะ
อ๋อ ครับ
แม่ก็เลยลงช่องลูกนิวไปเลยไข่พญานาค
อืมตอน
อ๋อ 57
ใช่เห็นห้าเจ็ดงวดก่อนเห็นเก้าห้า
อ๋อ อ๋อ งวดก่อนเห็น 95
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝัน
อ๋อครับ
ได้เก้าเก้าห้าเนาะ
ก็เลยฝันย้ำอีก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ครับ อันที่ว่าคุณแม่เห็นที่ไข่พญานาคเนี่ย เพิ่งเห็นใช่ไหมแม่?
ค่ะเห็นไม่เห็นสองวันแล้ว
อ๋อ ครับผม
ก็เลยลูกมาแม่ก็เลยปล่อยเลยจ้ะ
อ๋อ ครับ 5157
ใช่ค่ะกลับด้วยนะคะ
ปู่มา ครับผม อืมครับ
ไปล่างไปบนเนาะ
ครับแม่
อย่าอย่า อย่าแบบคือเก้าเก้าห้าก็ตรงไม่ซื้อสองตัวไม่ล่างไม่บนมันก็เนาะ
ครับแม่
นั่นเลยลูก
อืม
บ่มีบ่ปากกาแดง
ก็คือว่าซื้อแนวทางนี่ต้อง
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาปากกาให้
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะแม่
อืม อืม ครับผม ก็คือว่าปู่ท่านนี่มาย้ำในลักษณะของงวดที่ผ่านมา ที่ว่าปู่บอก 995
จ้ะ
995 3 ครั้งใช่ไหมแม่?
ใช่ค่ะนี่มาบอกว่าห้า
อืม
โอ้ ตอนนี้กำลังยกเต็นท์กันนะคะ
ยกเต็นจะจับผ้าร้อนจ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ตอนนี้กำลังยกเต็นท์เลยเนาะแม่เนาะโอ้
ใช่ค่ะ
บรรยากาศกำลังครึกครื้นเลยเนาะแม่
ค่ะ
ครับผม อืม ครับ
ก็คือมีชาวบ้านมาช่วยเยอะเลยเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
และ และที่เขามากระซิบบอก
อืม
51 นี่เป็นความฝันหรือว่าได้ยินคะแม่?
ความฝันหลับหลับตื่นตื่นคือแม่ไม่ค่อยได้นอนเมื่อคืนยิ่งแต่ไม่ได้นอนอย่าว่าบ่นแต่ว่าเรื่องนอนเลยเนาะ
อืม
ค่ะ
คือไม่ได้นอนจริง
ครับแม่
ๆ เมื่อคืนนี้นะ
ครับ
สว่างคาตาเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ ครับ อืม ครับ
เทิงสิจัดงานพร้อมเนาะค่ะแม่
ใช่ก็คิดด้วยอะไรด้วยเนาะจีปาถะแล้วก็แม่ก็ให้พลิกตัวทั้งคืน
ครับ ก็ตอนนี้กำลังยกเต็นท์อยู่ก็เสียงดังหน่อยก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับผมเนาะก็คือว่าบ้านแม่ครูระดานี่ครื้นเครงมากเลยนะครับ FC ท่านไหนอยากมาร่วมงานนะครับผมสามารถเดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ตำบลอะไรครับแม่
ตำบลสนวน
ตำบลสนวนอำเภอครับ
บ้านแซะซอ
อืมบ้านแซซอ
หมู่สี่ตำบลสนวน
ครับ
อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ครับผม
พ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใด อยากมาก็ขอ อยากมาร่วม
ครับอยากมาร่วมพิธีเนาะแม่เนาะ
พิธีบวงสรวงที่บ้านแม่ครูทิติรัตน์วงเล็บลัดดานะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
นั่นเลยค่ะ ก็อัญเชิญมาร่วมได้นะคะ
ครับ
แม่ครูยินดีต้อนรับจ้ะ
ครับอืมวันวันพฤหัสที่10นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มทำพิธี8โมงถึง9โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับทีนี้ คุณแม่คิดว่าคนที่มากระซิบบอก551เนี่ยเป็นคนเดียวกันกับที่บอกในงวดที่แล้วไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คนเดียวกันนั่นแหละจ้ะ
ครับผม
เสียงเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ?
เสียงเหมือนกันเลย
อ๋อครับผมเสียงคล้ายๆกันเลย
ค่ะ
ก็คือว่าหลังบอกบอกก่อนก่อนที่จะได้รูปปั้นปู่กับย่ามาใช่ไหมครับแม่
บอกก่อนค่ะ รูปปั้น
อ๋อ
พ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาได้มาเมื่อวาน ไปซื้อเทียนใหญ่
อ๋อ
เพื่อจะเอามาจุดทำพิธีบวงสรวง
ครับ
พอดีเห็น
ครับ
เห็นก็เลยมองหน้าครูบาอาจารย์ปู่เทพเนาะ
ครับ
พาไปซื้อ
ครับ
ทีนี้ปู่เทพว่าเอาเลยแม่ครู
อืม
บารมีของแม่ครูแล้วแหละได้เอาไปวางบวงสรวงเลย
อ๋อ ครับ
อย่างนี้นะคะ
อืมครับ เหมือนกับได้ปู่ได้ย่านี่มาประดับบารมีเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะไม่เคยคิดไม่เคยฝัน
ครับผม
ค่ะ
อืมครับครับ
จ้ะ
แล้วปู่ฤาษีนี่โทรมาหาแม่ไหมคะ?
โทรมาค่ะ
อืมครับ
โทรมาก็ได้เลขเดียวกัน
อ๋
ค่ะ
ว่าแม่ครูไป
อครับ
ฝันว่าเห็นแม่ครูน่ะไป ไปแล้วก็
ครับ
ปู่ปู่น่ะ ท่านถามว่า ท่านแม่งวดนี้น่ะ ได้ตัวไหน
ครับ
ทีนี้ก็ว่าแม่ครูน่ะ บอกว่าห้าหนึ่งแล้วเลขน่ะมันเข้ากัน
อ๋อครับ
ค่ะ
อ๋อครับแม่
จ้ะ แล้วมีแม่
อืม
FC เอาไปเสี่ยง โทร
ครับ
ค่ะ
มา ว่าฝันดีมาก
อ๋อครับ
ว่าเลขเข้าแล้วแม่ครูเลขเข้าแล้ว
ครับ
ค่ะ
เขียนใส่มือไว้น่ะ
อ๋อครับสาธุนะครับผมเนาะ
อืมค่ะ
ก็ไม่รู้ยังไงเนาะ
ครับแม่
ความฝันเนาะจ้ะ
ครับ
เป็นแนวทางนะคะ พ่อพ่อแม่แม่
ครับ
FC เหลือวันรอรอชมวันเอ่อบวงสรวงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับแม่
แล้วก็จะมีวันที่สิบห้าโค้งสุดท้ายอะไรอีกหรือเปล่ายังไง
ครับไม่
ค่ะ
นั่นเลยจ้ะ
แน่ปู่ท่านอาจจะมาย้ำย้ำคุณแม่นะครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ยังไงก็ให้โทรมาถามแม่ครูเอาเนาะ
ครับ
ถ้าแม่ครูไม่รับสายก็โทรมาบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยว
หรือว่าดูทางช่อง
ค่ะ
ดูในช่องก็ได้เนาะแม่ครูเนาะ
ก็ได้เนาะบัดเทื่อแม่รับบ่ไหว
ใช่ดูในช่องด้วยก็ได้จ้ะ
ครับ เพราะว่า
ต้องมาโค้งสุดท้ายอีกแล้วเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับผมปู่
เพราะว่าโค้งสุดท้ายนี่แม่นเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละจ้ะ
ครับ
อืม
นั่นแหละจ้ะ
อืมนะครับผมถ้าเกิดว่าแม่ครูก็อาจจะติดธุระอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งดูคนป่วยนะครับผมแล้วก็ดูคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงเนาะ
ใช่
ถ้าถ้าไม่ไม่เป็นการรบกวนอยากให้ท่านผู้ชมดูในช่องสำหรับแนวทางของ
ดูในช่องค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาตามแต่เช้านะคะ
อืม ครับ
วันวันที่สิบห้านะคะ
ครับ
หรือว่าถ้าเรามาตามสิบห้าแล้วสิบหกแม่มีความฝันดีเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาตามให้กับท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะเนาะพี่นิว
ครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นก่อนหน้านั้นเนาะปู่ท่านจะมาย้ำตอนไหนก็ไม่สามารถรับรู้ได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ นั่นแหละจ้ะ
ครับ ครับทีนี้ขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยครับปู่ฤาษีเนี่ยเป็นเป็นใครอะไรยังไงทำไมถึงฝันเกี่ยวกับคุณแม่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อครับ
คือโทรมาก็พูดเรื่องความฝันให้ฟังอย่างนี้นะ
ครับแม่
จ้ะ ต่อตั้งแต่ต่องวดเลยนะ ท่านฝันว่าท่านได้มาบ้าน
อ๋อ ครับ
ได้มาบ้านแม่แล้วท่านได้มาจับเตะทะเบียนรถ
อ๋อครับ
ท่านก็บอกว่าถ้าไม่สามห้าหนึ่งก็แปดห้าหนึ่ง
อ๋อ
ทีนี้คืนที่สองท่านฝันว่าแม่ครูไป
ครับ
ท่านอธิษฐานว่า ให้ฝันเห็นแม่ครู ก็เลยแม่ครูว่า
อืม
ถ้างั้นก็ให้ได้หวยได้เลขนะพ่อได้เป็นแนวทาง
ครับ
งวดก่อนก็ท่านฝันว่าแม่ครูไปบอกว่า พ่อหวยแม่ครูออกห้าเก้าเก้าห้า
อ๋อครับผม
โค้งสุดท้ายวันที่สิบห้าคืนวันที่สิบห้านะ
ครับ
ค่ะ
หกโมงครึ่งโทรมาบอก
อืมครับ
หวยออกห้าเก้าตรงมากเลย
อืมครับผม
แล้วงวดนี้ฝันคืนที่สองว่าแม่ครูไป
ครับ ครับ
ท่านถามว่าท่านแม่ ได้หวยตัวไหน งวดนี้ แม่บอกว่าห้าหนึ่ง
อ๋อครับ
แล้วก็แม่มาฝันอีก
อืมครับ
ว่าเสียงคนแก่มาบอกว่าห้าหนึ่งอย่างนี้นะ
ปรากฏว่าเลขออกมาตรงกันเลย
ก็นั่นแหละแม่ก็เลยว่า
อืมครับ
แต่แม่แม่ FC เอาไปเสี่ยงน่ะ
ครับ
โทรมาบอกว่าเลขเข้าแล้วก็ไม่รู้ยังไงเนาะเป็นแนวทางเนาะพ่อพ่อแม่แม่
อืมครับเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
FC คะโปรดพิจารณาเนาะ
ครับ ครับแม่
ในการรับชมจ้ะ
ครับมันแปลกตรงที่ว่าในที่ปู่ฤาษีท่านเห็นนิมิตเห็นในความฝันน่ะก็คือคนที่ไปบอกเป็นหน้าแม่ครูหรือว่าเป็นแม่ครูรดานี่แหละครับที่ไปบอกเพื่อน
ค่ะ ใช่พี่ชายฝันเหมือนกันก็ว่าแม่ไปโบกเลย เหมือนเหมือนกับพ่อปู่ฤาษีนี่แหละจ้ะ
อ๋อครับ อืมคล้ายๆกันเลย
ใช่ค่ะ
อืมครับส่วนตัวแอดมินคิดว่าอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันแต่ชาติปางก่อนก็ได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับผมไม่งั้นก็คือไม่ฝันเกี่ยวกันนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือว่าเห็นเป็นแม่ครู
ครูบาอาจารย์ของแม่ก็ฝันว่าแม่ ไปบอกว่าห้าห้าเก้าว่าแม่ครูหวยแม่ครูเข้าอีกแล้ว งวดนี้ก็มาห้าเก้าจริง ๆด้วย
อืม
อืมครับผมก็ไม่ใช่ว่าคนเดียวที่ฝันเกี่ยวกับแม่ครู
ค่ะ
ใช่ค่ะนั่นแหละจ้ะ
นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็คือว่าฝันเกี่ยว
รอดูว่าพี่ชายเขาจะฝันไหม
ค่ะ เขาฝันหรือยังคะแม่ยังไม่ฝันเลยใช่ไหมคะ
ยังยังยังเลยเดี๋ยวยังไม่ได้ถามเขาก็ดูก่อน
อืม
แต่แม่ครูไม่เคยได้นอนอย่างนี้น่ะ
ค่ะ
ถ้าได้นอนถ้าฝันน่ะ เหมือนกับว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นอย่างนี้น่ะ
อืม
ครับ
เหมือนวูบไปแป๊บหนึ่งสิบ่คะแม่
จ้า
ครับ ม ครับ ขอ ขออนุญาตถามแม่ครูก่อนครับ อืม แม่ครูนี่ <coughs> เมื่อก่อนนี้ก็เป็นคนแบบพอที่จะมีฐานะขึ้นมาหน่อยนิดหนึ่งใช่ไหมครับแม่ครู?
เยอะเลยแหละ
อ๋อครับก็
นั่นบ้านแม่
อ๋อ ก็คือว่ามี มีฐานะใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะ
ครับ อืม ครับ ที่ไปที่มาของแม่ครูนี่ก็ ก็คือว่าโดนเขาโกงใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ
อืม ครับก็คือ
มีแต่คนโกง มีแต่คนหลอกเนาะเราคนซื่อไง
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
พูดไปก็มันเป็นอดีตเนาะ
ครับแม่
ค่ะ
สู้ไปข้างหน้าเนาะ
ครับ อืม ก็คือเหตุ
เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะนับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ใหม่เนาะ
ครับ
จ้ะ
อืม
ก็เลยเป็นเป็นสาเหตุที่คุณแม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็ผมของคุณแม่ก็ได้เกิด
มาเป็นตอนอยู่ตรงนี้
อืมครับผม
อืมค่ะ
ใช่
คุณแม่มาอยู่นานไหมคะ ถึงถึงเป็น
มาอยู่ปีหกห้าผมก็เป็นปีหกห้าก่อน
อื
ก่อนวันเข้าพรรษา
ม
ค่ะ
อ๋อ ครับผม
มาอยู่นี่ได้ประมาณสอง
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่รัตดานะครับ ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ ปูมากระสิบใส่หูนะครับ 1551 หรือว่าจะกันไว้นะครับ 1771 นะครับท่านผู้ชมที่เขามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเรื่องสำหรับความฝันของคุณแม่ระดานะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภขอให้โชคโชคมันหมานๆเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ